คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับกระผมเฮียโชคทะลุรวยดื่มน้ำเก๊กฮวยกลับมารับใช้พี่น้องแล้วเด้อครับเด้อ <laughs> มาเล่นกิเลนเหมือนเดิมนะครับผมนะกิเลนนี่แหละครับหนีไม่พ้นจริง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียนาฬิกานะครับผมไปกันเลยครับ มาท่านผู้ชมมาวันนี้เงินทุนเฮียโชคอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับผมนะกับกิเลนนะครับผมนะไป bet น้อยๆนะครับผมนะ bet น้อยๆ bet ต่ำๆนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ bet น้อยๆทุนน้อยๆนะครับวันนี้นะอยู่ที่หกสิบบาทนะครับผมนะกดเองนะครับผมดูเชิงครับผม ดูเชิงมันไปก่อนนะครับผมนะ เงินทุนอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับวันนี้นะนี่ลิ้นเป็นอะไรลิ้นเป็นรัวๆนะครับลิ้นเป็นพันๆกันไม่รู้พันกับอะไร <laughs> นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจเฮียโชคนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับท่านผู้ชมนะเอ้ย bet หกสิบท่านผู้ชม เอ้ยไหลลูกไหลไหลไปเรื่อยลูก ไหลลูกไหล เอ้ยกระเบิดแผงดอกนี้ท่านผู้ชม เออนะครับ มาลูกมา มาดิโถเก้าร้อยเก้าสิบท่านผู้ชมนะครับ มาอย่างท่านผู้ชมนะที่มันเล่นไปนะเมื่อกี้นะเกือบพันนะ <laughs> เออ กดเองนะผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะผู้ชมนะ เอ้ยไปลูกไปกำไรมาท่านผู้ชมนะ มีเป็นหกสิบนะครับผมนะ <laughs> เอ้ยไหลไปลูก เอ้ย เต็มตีนนะผู้ชม อืมนะ มาสิยังนิ่งนะผู้ชมนะ ยังไม่เข้าทำนะ เออ เอ้ยมาเจมาดอกนี้มา เฮ้ยไม่ไหลแหม เขาอีตัว <laughs> เออสิบมาโลกมา ไหลอีกโลก เอ้ยดอกนี้มาร้อยแปดบาทครับผม ไหลอีกโอ้โห มาเต็มโลก มาอีกโลกเอ้ยครึ่งแผงนะผู้ชมนะสามร้อยกว่าบาทครับผมไปอีกโลก เอ้ยไม่ไหลนะผู้ชม นิ่งนะครับนะ เออกำไรมาพันหนึ่งนะผู้ชมตอนนี้ กำไรมาหนึ่งพันบาทแล้วครับ มาอีกลูก เออเออมา ไหลอีกไหมเนี่ย นิ่งนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะจ๊ะ <laughs> นะ เออได้มีกำลังโจกกำลังใจแล้วเออเคมาดอกนี้ลูก เออไหลอีกลูกเออพึ่งแผนลูกโอ้ไปอีกลูก เดี๋ยวรีรอลูกเออสามร้อยลูก เออเออเอมาลูก เล่นหน่อยเออเจเข้าอีกลูก ไหลแล้วล่ะดอกเนี้ยเออบอกเข้าแหมท่านผู้ชมเก้าร้อยหกสิบครับผม นะ <laughs> เล่นแบบมีสติมีสมาธินะท่านผู้ชมนะนะครับอย่าใจรูดใจร้อนนะครับผมเออมีสมาธิมีสติเด้อ นี่กำไรก็บวกมาแล้วนะบวกมาพันหนึ่งแล้วเคมาลูกมา ไหลอีกลูกเฮ้ยได้เสียวแหมท่านผู้ชมแหมกดเองนะครับนะตอนนี้นะอยู่ที่การกดเองนะ ยังไม่ได้เหลี่ยมพลาดไปในการกดออโต้นะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะรอดูสักพักดูเหลี่ยมก่อนนะดูทิศทางลมเพื่อนว่า
มีอีกไหมไอ้งามไส้
<laughs> เออ ไปลูกไป นิ่งแหมท่านผู้ชม เออกำไรมาพันหนึ่งครับตอนนี้ มาลูกมาอะไรอีกด้วยวะ เออ มาอีกลูกมาอะไรอีกด้วยวะ เออ มาอีกลูกดูเออสองร้อยห้าสิบสองบาทนะผม ไหลอีกลูกเออเว้ยแต่ละดอกท่านผู้ชมนะเออสามร้อยท่านผู้ชมนะ เออเออสี่ร้อยแปดสิบโอ้โหดอกนี้มาอีกลูก ต้องมาแล้วล่ะ <laughs> พันสองครับผมพันสองพันสองร้อยแปดสิบสี่บาทนะผมแปดสิบเจ็ดบาทนะท่านผู้ชมนะเออนะ อิ่มๆนะบวกมาสองพันท่านผู้ชมตอนนี้นะครับกำไรอยู่ที่สองพันบาทแล้วเว้ย ไปอีกลูกเอ้ยแปดบาทแล้ว เอ้ยไปอีกลูก ไปเออเคมาลูกมา ไปอีกลูก <laughs> นะเออเคมาลูกมา กำไรอยู่ที่สองพันบาทนะครับตอนนี้นะครับ เออ ไปลูกไปห้าสิบเจ็ดลูก ห้าสิบเจ็ดบาทแล้วครับผม เออมาลูกมา ต้องบวกละวันนี้ตั้งทุนตั้งเป้าไว้นะผมนะ เออเจมาลูกมา ไหลอีกลูกเออดอกนี้มาเว้ยเออ นี่เบ็ดยังไม่ได้เปลี่ยนนะผู้ชมนะเบ็ดอยู่ที่หกสิบบาทนะครับผมนะ <laughs> เงินทุนอยู่ที่หมื่นสามครับนี่มาหมื่นห้าแล้ว กำไรมาแล้วสองพันนะครับผมนะ เล่นแบบมีสติมีสมาธินะครับผมนะใจเย็นๆนะท่านผู้ชมเด้ออย่าใจร้อนนะเออดอกนี้มาลูก ไหลอีกด้วยเออเคเอ้ยไม่ติดไม่ติดให้หมดนะ เออ นิ่งนะผู้ชมนะเออมาลูกมา ไม่ได้เสียวไหมท่านผู้ชม นิ่งไหมครับแม่ เออเจมาลูกมา บ่ไหลครับบ่ไหลไหมบ่ไหลท่านผู้ชมบ่ไหลไหม โอ้ยเนาะ เออไปลูกไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นิ่งไหมท่านผู้ชมนิ่งไหมครับนะ เออกำไรบอกพันเดียวท่านผู้ชม นะไปเหมือนเดิมครับสู้เหมือนเดิมไปโชคนะ ไหลอีกดิ เดี๋ยวไม่ได้เสียวไหมท่านผู้ชม เอ้ย เอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นท่านผู้ชม ได้ลุ้นนะครับนะโอ้ยบ่เข้าบ่เข้า มาลูกมา เออมาลูกมา เอ้
ไอ้สัส
ยนิ่งนะท่านผู้ชมนิ่งนะครับนะ มาลูกมา ไปครับผม นะตอนนี้กำไรบวกมาอยู่พันหนึ่งนะพันห้าแล้วผมนะ กำไรบวกอยู่พันห้านะผมนะ ยังสู้นะผมนะ เออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับผมนะเอ้ยมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะผู้ชมนะเอ้ยไปลุกไป เอ้ย ไหลอีกไหมเนี่ย ได้เสียวนะผู้ชมนะ นิ่งนะผู้ชมครับนิ่งนะครับนะ เออ ไปแบบเทอร์โบสิท่านผู้ชมนะ แบบรวดเร็วสิ เออมาสามหกบาทลูกมาเคมา ไม่ไหลนะผู้ชมนะ เออสิบมาลูกมา นี่มันจะไหลนะผู้ชม เออเคมาลูกมา เออ เอ้ย เอ้ย
ไอ้สัส
นิ่งไหมท่านผู้ชมนิ่งนะครับนะ เออมาลูกมา ไหลเฮียหน่อยลูก เฮียพอหน่อยลูก เอ้ยได้เสียวนะผู้ชม ได้ลุ้นไหมได้ลุ้นอยู่แล้วนะครับนะ เออเอ้ยเข้าเข้า เข้าท่านผู้ชมเล่านะเอ้ยเต็มตีนนะครับผมนะลุ้นกำไรอย่างเดียวนะนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะท่านผู้ชมนะเอ้ยเข้าเว้ย free spin นะครับผมแปดครั้งกับตัวคูณคูณสองนะครับผมนะ <laughs> นะ ไปแล้วผมมาเออมาลูกมาคูณสามมาแล้วลูก ไหลครับผมไหลไปไหลไปลูกไหลไป ไหลไปลูก นิ่งนะผู้ชมนะ เดี๋ยวมาติดไหมมาลูกมาเออเจ็ดเจ็ดแปดนะโอ้ยดอกนี้นะครับคูณสามมาไหลไปลูกไป พอเข้าสิบเข้าเควะนะคุณผู้ชมนะเออสิบมาจริงด้วยนะ เออคูณหกไปลูกคูณห้าไปลูกไปอะไรอีกลูกเออคิวมาลูกคิวมาเจ็ด เออมาอีกลูกมาอีกลูกมาใช่ไหมเออดอกนี้มาสองร้อยคูณเก้านะครับผมนะ <laughs> นะ เออนะมโหรีมโหรีทำงานมโหรี เออพูดไปเล่นไปท่านผู้ชมสองพันสามครับผมนะบวกมาสามพันท่านผู้ชมตอนนี้อิ่ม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  <laughs> มาลูกมาคูณสิบเอ็ดแล้วลูกเออสิบมาลูก เก้าสิบเก้าบาทครับผมคูณสิบนะ เออเออแปดสิบเอ็ดแปดสิบเอ็ดครับโอ้ยเกือบเกือบนะ เจ เค บวกมาหมดแล้วอะเป็นพันนะวันนี้อะ กำไรกำไรเต็มวันนี้เจ็ดพันนะกำไรมาสามพันแล้วผมท่านผู้ชม มาอีกลูก เชือหนึ่งอีกเชือหนึ่ง อีกเชือหนึ่งสุดท้ายครับผมเออสิบมาอีกโอ้โห เต็มเต็มนะผู้ชมนะบวกสิบเจ็ดนะครับผม เอ้ย คูณสิบเจ็ดหนึ่งพันแปดสิบบาทเออ บ้าเอ้ยมโหรีทำงานมโหรี เฮ้ย แหมเต็มเต็มนะผู้ชมนะครับวันนี้เงินทุนอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาท นะสามพันสี่ห้าหกเจ็ดแปดบวกมาห้าพันผู้ชมนะอ่ะกดเล่นๆนะครับผมเอ้ยจิ้มเล่นจิ้มเล่นนะ เออจิ้มไปจิ้มไปก่อนนะเผื่อมันบวกอีกนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับนะโอเคนะครับวันนี้บวกมาห้าพันนะครับนะวันนี้นะสบายใจและเฮียโชคนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะผมนะเล่นแบบมีสติสมาธินะครับยังไงก็ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับผมนะขอขอบคุณนะครับผมนะครับที่กดติดตามนะครับผมนะยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับโอ้ยมีแห้ง บวกห้าพันสบายใจเลย <laughs>